สวัสดีครับวันนี้มีเข้ามา 1 ตัวนะก็จะเป็น Marshall Kilburn 2 เป็นรุ่นโลโก้ทองนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องมือ1ศูนย์ไทยนะครับผมประกัน 1 ปียังไม่ได้แกะซีลนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ต้องทักมาด่วนนะครับ เพราะว่ามีแค่ตัวเดียวเป็นมือ1ศูนย์ไทยไม่ได้แกะซีลยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ผมจะเป็นในส่วนของสีดำโลโก้ทองนะครับผม ราคา 13,900 บาทรวมค่าส่งนะครับผมถ้าใครสนใจก็หรือว่ากำลังตามหาอยู่ทักมาในเพจผมได้นะครับผมอันนี้คือผม อัดคลิปแล้วก็ลงใน YouTube เลยนะครับผม ก็ณตอนนี้คือยังมีของนะครับผม1ตัวยังไม่ได้แกะซีลนะครับผม พร้อมใบเสร็จนะฮะก็ ถ้าใครสนใจก็รีบติดต่อมาได้เลยนะครับผมก็ จะเป็น Marshall รุ่นที่2นะครับผมกำลังขับตัวนี้อยู่ที่36 วัตต์นะครับ จะเป็นรุ่นโลโก้ทอง Kilburn 2ตัวนี้ราคาถ้าไม่ใช่ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ประมาณ 14,900 บาทนะครับผม นะครับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครสนใจ